สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับ อยากจะมาเล่าประสบการณ์เนาะ ก็ ผมอะ ได้ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบแล้ว2เข็มนะครับ แล้วก็ทำงานตามปกติเลยนะครับ ก็ไปทำงานเช้าเย็นกลับ ทำงานเช้าเย็นกลับ แล้วพอดีเพื่อนร่วมงานนะครับ ติดโควิดนะครับ เราก็มั่นใจในตัวเองเนาะว่าเราแบบ ใส่แมส1ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะครับ โอกาสที่จะติดมันก็แบบน้อยมากเนาะ แล้วก็มีการ แยกตัว Social Distancing นะครับ ล้างมือนะครับ กินข้าวแยกกันตลอดเวลาเนาะ ก็ปรากฏว่า ไปตรวจรอบแรกนะครับ ผลออกมาเป็นลบนะครับ เราก็ดีใจเนาะว่าแบบเราฉีดวัคซีนเนาะ มันอาจจะแบบ ช่วยให้เราแบบว่า ไม่ติดโควิดนะครับ ก็ยังต้องกักตัวเนาะ 7 วันนะครับ พอครบ 7 วันนะครับ ก็เมื่อวาน ได้ไป ตรวจโควิดรอบ2นะครับ รอผล จนถึง เที่ยงคืนนะครับ ผลก็ไม่ออกเนาะ ตอนเช้ามาผลออก มีข้อความมาเลยว่าคุณติดโควิดนะครับ ตรวจพบเชื้อโควิดนะครับ จะต้องแบบว่าเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เนาะ เป็นเจ้าที่นะครับ เป็นเจ้าที่สาธารณสุขเองนะครับ ฉีด วัคซีนซิโนแวคนะครับ ก็ผลออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ขนาดเจ้าที่สาธารณสุขเองนะครับ ยังมีความเสี่ยงขนาดนี้นะครับ แล้วประชาชนคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงวัคซีนจะเป็นยังไง นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รอรถโรงพยาบาลมารับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ต่อไป <laughs> เป็นนอนโรงพยาบาลแล้วจะเป็นยังไงต่อ แต่ตอนนี้นะครับ ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ไม่มีไข้ ไม่มีเจ็บคอ ไม่มีเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ กับ โควิด 2019 อันนี้รถโรงพยาบาลมารับแล้วนะครับ รับไปนอนที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2ของการติดโควิดนะครับ รถโรงพยาบาลเขาจะมารับที่บ้านนะครับ การไม่ให้เราคอนแทคกับบุคคลภายนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับว่าถึงโรงพยาบาลแล้วจะต้องทำอะไรต่อนะครับ พอมาถึงโรงพยาบาลเขาก็จะ เปลี่ยนเสื้อผ้า วัดความดัน วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็เจาะเลือดนะครับ แล้วก็ รอไปเอ็กซเรย์ปอด นะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะมารับนะครับ อาการตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอผลดูฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดนะครับว่า อาการหนักขนาดไหนนะครับ ปอดจะฝ้าขาวไหมหรือว่าปอดยังปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัคซีนซิโนแวค ดีจริงไหม นะครับ รอผลกันครับ <coughs> ตอนนี้ก็รอผล swab ลูกชายนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหน นะครับ เขาไป swab ตอนเช้า ไม่แน่ใจว่าจะออก 2 ทุ่ม 4 ทุ่ม หรือว่าออกเช้านะครับ ตอนนี้รู้สึกห่วงเขามากเลย นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง สมมุติถ้าเขาเป็น ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ หรือว่าแม่เขาเป็น ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำไงต่อไป เขาจะต้องอยู่ยังไง กินยังไง ตอนนี้ทำได้แต่รอผลนะครับ เดี๋ยวผลออกยังไง ก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาอัปเดตกันต่อเนาะเมื่อกี้เจ้าที่แจ้งมาว่าผลสวอปของวันนี้ก็คือของลูกชายนะครับ ก็จะออกประมาณ 4:00 นนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวต้อง รอตอนเช้านะครับว่าลูกชายจะมีผลเป็นบวกหรือเป็นลบเราจะต้องวางแผนยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็รอผลเอ็กซเรย์ปอดนะครับว่าจะต้องกินยาไหมนะครับแล้วก็ผลเลือดที่เจาะไปนะครับ ดูว่าค่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าค่ามันแย่มากหรือปอดมันแย่มากคงต้องกินยานะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับ
ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ